ปีละประเดี๋ยวนี้จะไปไหนกันน่ะ
ก็ไปแล้วไปตั้งใต้เนี่ย ไปไหนก็ได้สำหรับปี้อ่ะ
ไปไหนอ่ะน้องขับรถกับเจ๊แกวนนั่นน่ะประเดี๋ยวน่ะ
เออไปไหนก็ได้ จะไปสมุทรสาครก็แล้วกัน
ถ้าจะไปอย่างปูน
ก็เปิ้นว่าจะไป
จะไปยี่หยาง
ก็จะไป นี่อย่างหมอจะไปสมุทรสาคร
แล้วจะไปยี่หยางประเดี๋ยวน่ะ
เฮ้ยกูว่าจะไปสมุทรสาคร ไปที่ไหนก็ได้ จะไปสมุทรสาคร
ก็ตัวจะไปจะไปประเดี๋ยวน่ะอย่างใดน่ะ
อีนี่ก็บอกเข้าใจทำไมอีเฮ้ยเปิ้นว่าไปไหนก็ได้ไปทางใต้เนี่ย จะไปสมุทรสาคร
ฮะจะไปจะไปอย่าบ่เข้าใจประเด็นน่ะจะไปยี่หยางปูน
เฮ้ยเปิ้นว่าจะไป แล้วมึงก็จะไปเนี่ยอย่างเปิ้นว่าจะไป
ก็พี่จะไปจะไปประเดี๋ยวน่ะ
เออ จะไปสมุทรสาครมึงนี่คนรุ่นใหม่บ่รู้เรื่องละคำว่าจะไปเนี่ยห้ามไป ช่วงนี้มันเป็นโควิดจะไป เฮ้ย
ก็ยังบอกว่า บ่ไปบ่ไปอีกอะ ห้ามไปอีกอะ
กำเมืองเลยอีนี่มันว่าจะไป สมุทรสาครไปเอาโควิดมาหั่นอุ้ย
พี่สาวนี่อุบหูเรื่อง
มึงนะขาดเกินมันว่าจะไป ก็ว่าเปิ้นจะไป บ่ใช่จะไป
ก็ยังบอกว่าห้ามไปห้ามไปอีกอะ
อุ้ยพอแดง ตึงปี้ตึงน้องอีเฮ้ย
อี
ก็เรียกว่าอีโคโอเด็ตก็เรียกว่าอีเด่นนภา
พี่สาว2พันเนี่ยอุบหูเรื่อง
ยาพารากูไปไหนเนี่ยอุ้ยรำคาญ